ครับรถมีได้เท่าไหร่ไปฟัง
เออ มันจังบ่ฮ้อน ไปยังล่ะลุย
โอ้มันใส่อันบุญมาฟาดโกฉีดเขียวดีเนาะ
เออก็จังว่ามันเบิดแหละจังว่าแม่โทรมา
ครับเอาเนี่ยมาให้น้ำบุญมามีฟอด
เออ
ใช้ผสมกันกับบุญมาฟาดโกจังทีเลยแม่
แม่
ครับ
สิไปสีบักทั่วพร้อมอยู่หลังบ้านน่ะ
บ่
อืม
ครับคันขาดเหลือยังแม่ก็โทรบอกเด้อศูนย์แปดห้าหกสี่เจ็ดหนึ่งสองสามสี่
เออจำได้อยู่ดอก
บ่มาส่งให้แม่ได้เศร้าได้มือนี่
เออ
เพราะว่าคนพิเศษอะนะบ้านเจ้าของเลยมาส่งให้แต่เช้า
<laughs> เออลุย
ครับ
ให้ถามแน่
ถามอีหยังแม่
ได้ยินข่าวว่า
อ่า
ถือผู้สาวถิ่มบ่
ฮะ
ถือผู้สาวถิ่มบ่
ถึงผู้สาวถิ่มมาตีโอ้ยมื้อเช้าอีกอบก็ถามผมหนีป่ามันมาบางยานี่ยังมาถามผมอีกอยู่แม่ก็ได้
โอ้ย ถามก็ย้อนความเป็นห่วงนี่ล่ะ ถือผู้สาวถิ่มล่ะ
เออ
เมาอยู่ทั่วทีบทั่วแดนเกียกล้อมอ้อมอยู่ขี้ดินพูนน่ะ
โอ้เกือกลบอ้อมอยู่ขี้ดินมาตี
เออ
แล้วผู้ใดเว้าดูนี่
เขาว่า
เอาเขาว่า
เออพ่อใหญ่ฮิโนะกับบ่เบิ่งลูกน้องเด้เดี๋ยวนี้
เอา
ไปส่งสินค้ากับพากันเข้าร้านคาราโอเกะเซย
อืม
เด็กเด็กดื่นดื่นกับบ่มา
เอา
ลูกเมียถ่ายกินข้าวกับบ่เห็น
เอาอีกแล้วไปเที่ยวคาราโอเกะไสดูนี่ผู้ใดว่าดูนี่
เขาว่า
เฮ้ยเขาว่า
เออ
อือโอ้ยแม่ฟังเลยท่านฟ้าฟังคำคนเว้าผิดกันอยู่เบิดปีแม่ก็คือกันล่ะ
แม่นหยังล่ะลุย
เบิดมือเบิดเว้นไปเฝ้าตั้งแต่พ่อยังฮิโน่
ห่วย
ย่านนั้นจะบ่ได้ไปอัดสปอร์ตกับเราดึกดื่นเที่ยงคืนกับบ่เมื่อเฮือนเมื่อซ่านเขาแรงแกงง่ายกับบ่เฮ็ดลูกเต้าถ่ายอยู่บ้านนั่นเขาจมคือหยังนี่
เอาผู้ใดมาสร้างว่าแท้ไปหาเงินหาทองเนาะ
เอา
ผู้ใดเบาเดี๋ยวนี้ลุย
เขาว่า
ว้ายเขาว่า
เออ
มือ
ค่าเลขน่ะหัวเจ้าไปจ่ายเขาเนี่ย
เอา
ยามถือฟ้อนดิดโดดิดดงยามบ่ถือก็นอนจมปันคนไข้
โอ้ย
เขาไปเว้าอ้อมบ้านอ้อมเมืองเว้าพื้นเจ้าค่าเลขก็บ่จ่ายได้ของจังซั่นจังซี่ไปจ่ายเขาเลยเด้อ
ค่าเลขกูก็ไปจ่ายแล้ว
เออ
เหลือแต่อีแดงนั่นละข้างงวดเดียวนึง
โอ้ยสายนี่ตัวนี้เนาะสายยายแดงบ่ได้เที่ย
ผู้ใดว่า
เขาว่า
นั่นแล้วเว้ยเขาว่า
เออ
มือ
บ่ได้แต่แม่อยู่สายยายแดงติไปจ่ายเขาได้ค่าเรียกกันไปกันไปส่งสินค้าไปให้โน่กับมันนี่สวยเฮ้ยสายยายแดง
บัดได้แทนยายแดงคัก
โอ้ยอย่าฟังเนาะ
มึงเด้องวดหน้าบ่ง้อมึงดอกอีแดงกูไปเซ็นน้ำพื้นก็ได้กูบ่งึดมึงดอก